หมูกรอบทำง่ายๆ ปรุงรสตามชอบน้ำมันหอย น้ำปลานิด ผงนัวหน่อยผงชูหน่อยอ่าผงวิเศษว่าซั่น <laughs> วิเศษอะไรโอ้ยบ่รู้พี่น้องเอ้ย ชูรสว่าซั่น รสดีว่าซั่นว่า น้ำตาลนิดว่าซั่น อืม เหยาะน้ำหน่อย เร่งแก๊สเลยว่าซั่น คั่วโคเรโคเรว่าซั่น กระเพราพริกแกงหมูกรอบซั่น อืม กระเพราเลย หอมหอมดีพี่น้องกระเพราเลย ป๊าบ ปิ้นไปปิ้นมาโคเรไปโคเรมาเสร็จสับเรียบร้อยนะคะตักขึ้นใส่จานกันเลยเรียบร้อยบรรดาลในจานแล้วจ้าตักข้าวสวยร้อนๆนะไข่ดาวสักฟองก็ยังดีนะพี่น้องเนาะ อ่ะภาษา ราดข้าวอร่อยแซ่บแท้แน่นอนนะจ้าพี่น้องจ๋า นี่ทำง่ายอร่อยด้วยเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมคลุกคลิกจะสั่งพี่น้องคลุกคลิก จะมาทำผัดขิง นะ ใส่ขิงลงไปหอมหอม ผัดให้หอมแล้วหมูสุกแล้วเราก็ปรุงรสตามชอบนะจ๊ะก็จะมีอะไรน้ำมันหอยน้ำปลารสดีผงนัวอะไรก็ว่าไปเนาะพี่น้อง ผัด พริกขิงหมูบดนะคะทั้งชิ้นทั้งบดบวกไปโหลดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ปรุงรสอย่างที่บอกไปแล้ว ก็เหลือแต่ผักแล้วบันดาล ใส่ในจานรอโซยว่าซั่น ชิมรสตามชอบเด้อพี่น้อง ตัก โอ้ย ตักลงมาใส่จานแล้วก็ประมาณนี้นะคะเนาะ นี่นะคะอาหารแต่ละวันอาหารในแต่ละวันทอดปลาทูจะทำอะไรกินดีเนาะเนี่ยเนาะ ด้านก็หันหน้าเข้าหากันว่าซั่นตอนยังไม่กลับก็หันหลังใส่กันว่าซั่น <laughs> ทอดปลาทูนะจ๊ะปลาทูก็ทอดออกมาแล้วนะคะ จะทำเมนูอะไรกินดีเนาะปลาทูนี้จะห่อเมี่ยงไหมเนาะหรือจะตำป่นเนาะพี่น้อง